ท่านนายกอนุทินเนี่ย ถ้าเขารับหน้าที่เต็มที่แล้วเนี่ยเขาไม่ไปบังคับทหาร ผมเชื่อมั่น ด้วยอุปนิสัย ของ นายกอนุทิน เขาจะมอบอำนาจให้ทหารจัดการได้เต็มที่ คุณอนุทินเนี่ยมีเพื่อน มีพี่มีน้องเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกเป็นแม่ทัพนะครับ คุณอนุทินจะเกรงใจทหารไม่ทำตัวใหญ่กว่าทหาร ผมเชื่อมั่น 100% ว่าท่านนายกอนุทินจะมอบอำนาจให้ทหารในการจัดการเขมรได้เต็มที่ท่านไปดูสิว่าจริงอย่างที่ผมพูดไหม นะครับ มึงลอง แหย่มมาอีกสินะครับ ถ้าคิดจะเปิดด่านทำการค้าขายเนี่ยมันเป็นเรื่องดีอยู่แล้วการเจรจาดีกว่าการรบแต่มึงทำ1 2 3 4อย่างที่ผมบอกก่อน1มึงถอนทหารออกให้หมดเลยอาวุธหนักถอนกลับกรมกองให้หมด ไอ้หน่วยบาร์บีคิวมึงเนี่ยถอนไปให้หมด จรวดแซมจรวดปืนใหญ่อะไรมึงเอากลับคืนไปหมด แล้วไม่ต้องเอาทหารมาเก็บกู้ใส่ชุดสีส้มเลยเหมือนกับชุดกู้ภัยอ่ะมาทำการเก็บกู้วัตถุระเบิดแนวชายแดน จุดตั้งแต่ปราสาทตาควายอะไรขึ้นไป นะครับได้วันหนึ่งกู้ได้กี่ลูกก็รายงานมารายงานมาพอกู้ได้ครบ1,000 ลูกแล้วเนี่ยแสดงความจริงใจประเด็นที่3คุณต้องยอมรับแผนที่ก่อนว่าคุณจะ ยึดแผนที่1 ต่อ 50,000ซึ่งมันมีความละเอียดมากกว่ามันจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันมึงไปเอาแผนที่มั่วๆ1 ต่อ 200,000ไม่มีใครเขาใช้แล้วในโลกนี้ นะครับ มันถึงจะคุยกันรู้เรื่องแล้วก็เป็นมิตรประเทศกันต่อไปได้เปิดทำมาค้าขายกันต่อไปได้ นะเอาอย่างเงี้ยคุณลองไปคิดดูเถอะคุณมาเน็ตเป็นเด็กรุ่นใหม่ด้วยนะ มึงไม่ต้องไปวางฟอร์มหรอกว่าประชาชน กัมพูชาเขาจะด่ามึงเขาด่ามึงหมดสภาพแล้ว ทุกวันเนี้ยที่มึงได้เลือกตั้งแล้วมึงได้เพราะว่า มึงเอากำลังทหารไปบังคับเขาไปยุบพรรคฝ่ายตรงข้ามไปเข่นฆ่าฝ่ายค้าน นะ อำนาจมึงก็หมดแล้วฮุนเซน อำนาจมึง มันไม่เหลือสภาพมึงไม่ต้องมาดูถูกนายกทักษิณหรอกว่าเขาติดคุกอ่ะมึงนั่นแหละจะตายไอ้เหี้ยไอ้ฮุนเซน โธ่ ยังจะมาเยาะเย้ยดูถูกเขาอีกนะครับ ไอ้นี่เสนอมาดีเว้ย คือเดี๋ยวพอนายกอนุทินเนี่ย นำครม.เข้าถวายสัตย์นะครับ ผมจะขออนุญาตไปพบท่าน นายกนะครับผมจะเดินไปพบที่ กระทรวงมหาดไทยนะฮะไปเสนอแนวคิด ในการที่จะปราบปรามยาเสพติด ซึ่งผมคิดว่าผมพอมีความรู้อยู่บ้างนะครับว่าจะทำอะไร ให้ได้ใจคนไทยนะครับให้ได้ใจคนไทย นะครับท่านอนุทินเป็นคนคิดเร็วทำเร็วอยู่แล้ว สิ่งแรกจัดการในพวกหานี้ให้หมดเลย ไอ้พวกบ้ายาคุ้มคลั่งเนี่ย จะเอาไปกักตัวไว้ที่ไหนก็ได้เป็นเวลา1 ปีเต็มๆใช้คำว่าโครงการบำบัดพิเศษนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกเขาไว้ตะลุเตาอ่ะเพื่อให้ประชาชนคนไทยเขา นอนตาหลับไม่ต้องไประแวงไอ้พวกคุ้มคลั่งบ้ายาจะฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าลูกฆ่าเมีย นะครับถ้าพูดแบบตลกตลกนะ ก็ไปเอาลวดหนามไปกั้น บำบัดพิเศษแถวบริเวณปราสาทตาควายนะครับให้มัน ใส่ชุดสีส้มแล้วก็วิ่งเล่นถ้ามันจะแหกหนีไปอะไรไปก็ไปโดนกับระเบิดเขมร เห็นไอ้พวก เด็กๆเจนแซในกัมพูชาว่ามันจะเอาเป็นเนปาล2มึงลองเอาเลยแต่ต้องบุกให้เร็วนะ และทหารฝ่ายตรงข้ามฮุนเซนเนี่ยเวลาเด็กเจนแซมันบุกคฤหาสน์ฮุนเซนเนี่ยมึงต้องรีบออกมาช่วยอาศัยจังหวะนั้นนะครับลุมฮุนเซนเลยนะ ถ้าไม่งั้นไอ้ฮุนเซนมันสั่งหน่วย BSQ มันกราดยิงไอ้เจนแซ ไอ้ที่ผมเป๋ๆแสกๆมาเนี่ยตายห่าหมด เอ้ยกองทัพไทยเราเหนือชั้นนะตอนที่จะไปฟาดขุนสาเนี่ยนะครับ กองทัพไทยนี่ไม่ธรรมดานะ โน่นส่งกำลัง ไปรบในลาวในเวียดนามในเกาหลี นะครับเขมรใกล้ๆเองนะครับอย่าคิดว่ากองทัพไทยไม่กล้าทำนะไอ้ฮุนเซน โอ้ยเรื่องเปิดด่านเนี่ยผมว่ามันอยู่ขั้นตอนการเจรจาครับ ขั้นตอนการเจรจาทางรัฐบาล คนเจรจาก็ต้องไปเจรจาก่อนครับแม่ทัพหรือรัฐมนตรีกลาโหมมันมีการกรอบการเจรจากันไม่รู้เรื่องก็เขาคงยังไม่เปิดหรอกครับ ถ้าขืนเปิดนี่ตายห่าเลยคนไทยด่ากันตายเลยเพราะว่าเรายังเจ็บแค้นมึงมาเกเรกูไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ต ไอ้จังไร มึงส่งทหารมาเกเรกูแล้วเปิดฉากยิงกูก่อนนะครับ มึงจะมาเรียกร้องทำควยอะไรเล่าให้เปิดด่านนะ มึงก็ให้แม่งตายไปอย่างนั้นแหละนะครับให้ผอมแห้งแรงน้อยตายไปก่อนนะครับ ส่วนประเทศอื่นเนี่ย ประเทศญี่ปุ่นบ้างประเทศอะไรเขาอยากให้เปิดด่านเนี่ย ถ้าเราไม่เปิดกับเขาเนี่ยเขาต่อไปก็ไม่กล้าไปลงทุนในเขมรแล้วเขมรเนี่ยค่าแรงมันถูกนะครับเขมรค่าแรงมันถูก เขาเลยไปตั้งโรงงานเย็บผ้าโรงงานผลิตเครื่องจักรแต่เราปิดด่านตลอดมันขนส่งลำบากนะครับขนส่งลำบากเขาก็ไม่ไปลงทุนในเขมรนะครับมันแก้ไขได้คุณเซนคุณมาเน็ตก็อย่างที่ผมบอกฮะอันนี้พูดจริงๆนะ หนึ่งคุณไม่ต้องหลอกวางฟอร์มแล้วไอ้สัตว์มึงไม่ต้องวางฟอร์มหรอกนี่มันยังวางฟอร์มนะถ้าอยากและปิดด่านเนี่ยไอ้คุณมาเน็ตเป็นคนประกาศปิดนะมึงเป็นคนประกาศปิดนะ มึงเป็นคนประกาศปิดนะด่านเนี่ย เพราะข่าวว่า ประชาชนคนไทยเรียกร้องให้ปิดด่านไอ้ฮุนมาเน็ตมันกลัวจะเสียหน้ามันประกาศปิดด่านเลย ไอ้ฮุนเซนก็ประกาศเลยไม่ให้คนเขมรมารักษาพยาบาลในประเทศไทย ให้คนกัมพูชากลับประเทศไทยไอ้เหี้ย ก็ตอนนั้นมึงเป็นคนประกาศปิดมึงจะมาเรียกร้องให้เปิดทำไม ยังทำวางฟอร์มอีกนะครับว่าถ้าเปิดก็ขอให้ไทยเปิดก่อนแล้วมันจะพิจารณาเปิดให้ อีก5 ชั่วโมงตามหลังไทยไอ้ส้นตีนมึงไม่มีหน้าที่จะมาต่อรองเหี้ยอะไรได้เลยไอ้ฮุนเซน ไอ้ฮุนมาเน็ตมึงไม่มีอะไรที่จะมาต่อรองมึงคือผู้แพ้สงคราม แล้วมึงเป็นคนลุกลานก่อนถ้าจะดีกันมึงถอนทหารมึงทั้งหมดไปอาวุธหนักถอนไปให้หมดบ้านหนองจานมึงคืนให้ประเทศไทย นะ ตรงจุดไหนที่ไทยเขายึดคืนมาได้อย่าเสือกมาเรียกร้องให้กวนอารมณ์อีกแล้วก็ส่งชุดใส่ชุดสีส้มมาอย่าติดอาวุธมาเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับกู้ได้กี่ลูกแล้วที่มึงวางเขาไว้ก็บอกทหารไทยพี่ทหารไทยครับวันนี้ผมกู้คืนมาได้แล้วนะครับ10 ลูก20 ลูกนะครับหมดแล้วครับแล้วมึงก็ไปตีลังกาเล่นให้ทหารไทยเขาเห็นว่าตรงนั้นไม่มีกับระเบิดไอ้อย่างเงี้ยพอคุยกันรู้เรื่องเว้ยอย่างเงี้ยพอคุยกันรู้เรื่องไอ้เหี้ยถ้ายังมาทำกือวางฟอร์มทำหล่ออย่างเงี้ยนะไม่ต้องคุยหรอกไอ้สัตว์มึงก็อยู่ส่วนมึงกูก็อยู่ส่วนกูอะนะประชาชนคนไทยเขาไม่ได้ไปอยากญาติดีกับมึงหรอกเขาไม่มีใครอยากไปญาติดีกับมึงหรอก ขั้นตอนการเปิดมันมีครับรัฐบาลเขาต้องพิจารณา ถ้าญี่ปุ่นมันเดือดร้อนเรียกร้องถ้าจะเปิดก็เปิดให้เฉพาะสินค้าญี่ปุ่นนับชิ้นกันเลยอ่ะ มึงจะเอาสินค้าที่ผลิตในเขมรเข้ามาในไทยเป็นของญี่ปุ่นใช่ไหมเอาของอันนี้จะส่งไปเฉพาะอันอื่นแม่งไม่ให้ทั้งนั้นข้าวเครื่องอะไรผักเผือกอะไร พืชผลการเกษตรที่ค้าขายปลูกในกัมพูชาก็ปล่อยแม่งเน่าคานที่นั่นแหละ นะแม่งคุยไม่รู้เรื่องแล้วครับ ต้องให้แม่งคลานมาหาเราพูดอย่างเงี้ยมันต้องคลานมาหาเราอะนะฮะ ถ้ายังทำแอคอยู่อย่างเงี้ยนะไม่ได้คุยกับมันไม่รู้เรื่องแล้วไอ้เหี้ยมึงก็ไปคบกับประเทศอื่นเถอะมึงไม่ต้องมาคบกับประเทศไทยแล้วนะครับคุณถอนทหารไปเลยคุณไม่ต้องกลัวหรอกไม่ว่าจะเป็นอาวุธหนักอาวุธเบากำลังทหารนะมึงไม่ต้องระวังหรอกทหารไทยเนี่ย ไม่มีหรอกที่จะกล้าข้ามแดนเข้าไปในเขตเขมรไปลุกลามเขามีระเบียบมีวินัยนะครับมีระเบียบมีวินัย เขาไม่เหมือนทหารขี้เมาอย่างประเทศมึงหรอกนะครับ และเลิกพูดสักทีไอ้แผนที่1:200,000น่ะ ถ้าวันไหนมึงยังพูดแผนที่1:200,000ไอ้เหี้ยไม่ต้องมาเจรจาไม่ต้องมาเจรจาเลยกลับไปเลยกลับไปบ้านมึงเลย กลับไปบ้านมึงเลย หนึ่งจะมาพูดเนี่ยมึงยอมรับหรือยังแผนที่1:50,000ถ้ายอมรับค่อยมาคุยกันแต่ถ้ามึงยังบอก ยึดถือแผนที่1:200,000กลับไปเลยไอ้ส้นตีนทางใครทางมัน นะครับทางใครทางมัน ไม่ต้องคุยประเด็นอะไรครับถามก่อนเลยว่าคุณยึดแผนที่1:50,000ได้หรือยัง ถ้ายึดแผนที่1:50,000ค่อยมาคุยกันแต่ถ้ามันบอกมันยึดมั่นแผนที่1:200,000ก็ ไม่ต้องคุยกัน ลบกันดีกว่า ลบกันดีกว่า ก็มึงเอาไปฟ้องศาลโลกนะไอ้สัตว์ มึงก็รอศาลโลกตัดสินดิ มาคุยทำเหี้ยอะไร ไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตมึงมาคุยทำไม ไม่ต้อง อุ้ยไปคุยรำคาญ มันใช้ฝูงโดรน เข้ามาเนี่ยไม่ต้องกลัวครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วผมไม่ใช่พูดเล่นนะถ้ามันใช้ฝูงโดรนที่มันมีอยู่ที่มันได้รับบริจาคจากประเทศจีนมานะให้มันค่อยระเบิดมาทิ้งในเขตแดนไทยฝูงโดรนบินปื๊ดมาเราก็เครื่องบิน F-16 กริปเทนบินไป ถล่มฮุนเซนเลยบอมให้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเลยจัดการแบบอิสราเอล จัดการประเทศคู่สงครามเขา นะครับฝูงบินเรามีตั้งเยอะนี่ทั้ง F-16 ทั้งฝูงบินกริปเทน ถ้ามันเปิดศึกอีกมึงบินไปเลยบินไปบอมบ้านไอ้ฮุนเซนเลยลูกนะครับบินไปบอมบ้านฮุนเซนเลยแล้วมึงจะเป็นวีรบุรุษในใจของคนไทยนะครับและไอ้ฮุนเซนตายเนี่ยนะโอ้โหคนทั้งโลกแม่งจะดีใจนะ ผู้บัญชาการทหารอากาศทั้งสั่งให้ขึ้นบินนะ ก็บินแถไปแฟดเดียวครับ กะจะบินไปภูมะเขือก็แป๊ดเข้าไปนะครับจัดการต้องบอมมันไอ้เหี้ยเนี่ยเอาไว้ไม่ได้ละไอ้แก่เนี่ย นะครับกะท่านนายกทักษิณเนี่ยมันสนิทกับเขาจะตายมันยังหักหลังได้ มันหักหลังเขาตลอดหักหลังญี่ปุ่นหักหลังเวียดนามหักหลังจีนหักหลังเขมรแดงเอาไว้ไม่ได้แล้วครับ ที่จริงเนี่ยนะตอนเนี้ย ก็บินไปบอมมันได้นะ อิสราเอลเนี่ยกับเฮติเนี่ย มันยังไม่ได้นั่นเลยมันยังไม่ได้ปะทะกันเลยนะครับอยู่เฉยๆแม่งก็บินไปบอมนายกรัฐมนตรี กับคณะรัฐมนตรีเขาเสียชีวิตเลยนะครับ เรายังมีประเด็นขัดแย้งกับกัมพูชาอยู่นะครับเช็คพิกัดมันได้ฮุนเซนอยู่ตรงไหนบินไปบอมแม่นเลยนะครับบินไปบอมแม่นเลย ผมว่าท่านจะเป็นวีรบุรุษนะครับ